อ้าวแฮร์รี่เคนแทงให้โจต้า โจต้าเท้าขวาเอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยวันนี้จะมาจัดทีม 11 ผู้เล่นยอดเยี่ยมของพรีเมียร์ลีกประจำสัปดาห์ที่ 9 นะครับ คนจัดเป็นอลันเชลเลอร์นะฮะ มาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตูเป็นอเล็กแมคคาที่นะครับ จากเกมที่เซาท์แฮมป์ตันบุกไปเสมอวูฟแฮมป์ตัน1-1 นะครับ ซึ่งแมคคาที่นี่คือฟอร์มแบบเหนียวสัตว์นะครับ คือเซาท์แฮมป์ตันมีสิทธิ์แพ้แบบเป็น 4-5-1 ได้เลยนะถ้าไม่ได้แมคคาที่นี่บอกเลยว่าเละนะฮะและมาที่แบ็กซ้ายนะครับเป็นแอนดิวโรเบอร์สันนะครับเกมที่ liverpool เปิดบ้านชนะเลสเตอร์ 3-0 นะครับโรเบอร์สันเล่นดีที่สุดแล้วนะครับในแผงหลักแถมทำให้1แอสซิสต์ด้วย และต่อมาที่แบ็กขวาเป็นเจมส์มิลเนอร์นะครับเจมส์มิลเนอร์มารักษาการชั่วคราวหลังจากที่เทนเจ็บยาว แต่มิลเนอร์ก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีในเกมที่ชนะยังมี1แอสซิสต์ด้วยนะฮะและมาที่คู่เซนเตอร์นะครับมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ทั้งเอริกไดเยอร์และโทบี้อันเดอร์เวเลนะครับในเกมที่สเปอร์เปิดบ้านชนะแมนซิตี้ 2-0 เนี่ย สเปอร์โดนบุกทั้งเกมเลยนะครับ แต่ว่า 2 กองหลังคนนี้ครับทั้งโทบี้กับเอริกไดเยอร์นั้นกองหลัง 2 คนนี้ก็ช่วยกันดีฮะเลยทำให้สเปอร์ไม่เสียประตู แล้วมาที่กองกลางนะคนแรกเป็นเอ็นโกโลกองเต้นะครับ ถึงแม้จะไม่มีแอสซิสต์หรือประตูในเกมนั้นนะครับ แต่ว่ามีเปอร์เซ็นต์การส่งบอลสำเร็จอยู่ที่ 89%แล้วมาที่กองกลางคนต่อมานะครับผมเป็นปีแอร์เอมิลฮอยเบิร์กนะครับเป็นกองกลางที่เหมือนกับเกิดใหม่เลยนะเพราะว่าตอนอยู่เซาท์แฮมป์ตันเนี่ยคือเฉยๆมาก <laughs> พอมาอยู่กับสเปอร์ในมือของน้ำมูเนี่ยเก่งอ่ะเก่งเฉย เป็นกองกลางที่น่ารำคาญที่สุดนะ แล้วแถมยังมีสถิติในเกมด้วย คือเป็นผู้เล่นที่เข้าแย่งบอลไปทั้งหมดที่ 5 ครั้ง กองกลางตัวรุกนะครับ เป็นแฮร์รี่เคนใน line-up ของที่จัดไว้เป็นโจต้านะครับ แต่ผมเอาแฮร์รี่เคนมา เพราะว่าแฮร์รี่เคนตอนนี้เป็น top assist ของพรีเมียร์ลีกนะครับทำแอสซิสต์1ครั้งให้กับจิโอวานี่โลเซลโซหลุดเข้าไปยิงนะครับในครึ่งหลัง แล้วมาที่ปีกขวานะครับเป็นดิโอโกโจต้าในแมตช์ที่ liverpool ชนะเลสเตอร์ 3-0 เนี่ยโจต้าและเป็นผู้เล่นคนแรกของ liverpool ที่ยิงเปิดตัวในแอนฟิลด์ได้ 4 นัดติดนะครับแล้วมาที่กองหน้าฝั่งซ้ายนะครับเป็นดอมินิกคาเวิร์ตเลวินนะครับคาเวิร์ตเลวินในเกมที่เอเวอร์ตันชนะฟูลแลม 3-2 นะครับคาเวิร์ตเลวินยิงไป 2 ประตูนะฮะซึ่งปีนี้ถือว่าเป็นปีทองของคาเวิร์ตเลวินมากๆเลยนะและมาที่กองหน้าคนสุดท้ายนะฮะเป็นทัมมี่อับบราฮัมเกมที่บุกไปชนะนิวคาสเซิล 2-0 เนี่ยสามารถยิงได้1ลูกด้วยนะครับถือว่าเป็นประตูปิดกล่องที่ทำให้เชลซีนั้นเล่นง่ายมากในเวลาที่เหลือนะฮะถ้าดูมาถึงตอนนี้แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับลืมโค้ชประจำสัปดาห์ที่ 9 เป็นโชเซ่มูรินโญ่ <laughs> ไอสัตว์ลืมเฉยเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าทีมนี้มันลง rank จะเป็นยังไงนะครับเอาเรื่องนะทีมเขาเนี่ย มีกองหน้าเป็นลูกากูเลยครับปึ๊บอ้าวแฮร์รี่เคนแทงให้โจต้า โจต้าเท้าขวายิง <laughs> ติดเซฟ ฮานาโนวิชตั้งแต่ต้นเกมอีวานเพเรซิตครับเจอกับไดเยอร์ โอ้โห โห ทำไมมันเร็วงั้นน่ะ โอ้โหมันเร็วงั้นน่ะ เฮ้ยเอ้าโดนไอ้ยี่ทำไมประตูมันไม่รับวะโอ้โหสาดดักเข้าไปได้แล้วซ้ำจ่อๆอะไรวะเนี่ยจากจะได้กลายเป็นเสียเอาแล้วไงงานหยาบ เคนขวาโอ้โหออกไอ้สัตว์โดนอย่างไว เพเรซิตเมื่อกี้ยังจี๊ด เฮ้ย 2-0 เข้าไปแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ย ทำไมหลังมันโล่งกันวะเอ้ยโล่งโทบี้อันเดอร์เวลเลมองไปมองมาไม่อย่างกับเทน ชื่อมัน <laughs> เหมือนเทนอาโนเลยอะ เฮ้ยจะ 3-0 แล้วเนี่ย อ๋อแล้วเสียจุดโทษอะไรอ่ะ <laughs> อะไรวะ เอ้ยกูงงสุดๆเลยตอนนี้ แม่งเฮ้ยผม เล่นแปลกๆว่ะ อะไรวะเนี่ย ยิงลูกนี้ชนคาน ออก เฮ้ยวันนี้ อะไรวะเนี่ยมันนี้เล่นแปลกๆครับผมโจต้าโจต้าเอ้ย เอ้าเป่าหมด แม่งเอ้ย เกมคุณภาพนี่กูจะยิงไม่ได้จริงเหรอวะ เขา อะไรวะเนี่ย นี่อะไรวะเนี่ยกูงง <laughs> ทีมยอดเยี่ยมไอสัตว์เท้าซ้าย โอ้โห โอ้โห ยิงไกล ไอ้เหี้ยอะไรไหมครับที่ตรงเป็นตรงโหยึดแม่งเอ้ยเอาแล้วไง คลิปนี้ <laughs> จะเละกว่าทีมนั้นจริงเหรอ โอ้ย เอ้าไอ้เหี้ยเสพ กูซึมเลยเนี่ยเจอ แม่คาที่ไอ้สัตว์ ไม่ได้ยิงไม่ได้ไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ได้ ต้องเอาใหม่ เกมแรกล่อไป 4-0 ไอ้สัตว์ไปต้อง มันกูไม่เข้าใจ ตายแล้วกูส่งไม่ตรงเลยนักเตะกูเป็นอะไรวะเนี่ย ว่า เฮียกับโดน <laughs> มาต้องเปลี่ยนแล้วต้องเปลี่ยนแผนแล้วไม่งั้นแม่งเละแน่นอน เดี๋ยวเหมือนเกมแรกอ่ะ <laughs> ไปสวน วิ่งสักตัวนึงเหรอกูขอโจต้าไป โจต้าโจต้า ไอ้เหี้ย <laughs> แม่งเอ้ยกว่ายิงได้ ไป กูหน้าหน่อยชัดเกมแรกกูโดนเละ กองเต้ยืนแบ็คแล้วกัน <laughs> เอาแล้วติดแตกอย่างเงี้ยเข้าวนเลวินมึงยืนไหนได้บ้างวะ ยืนแบ็คไปเหี้ย เว อย่างน้อยเอาไว้แบบวิ่งไล่ก็พอแล้ว นี่หลุดแล้วอับราฮัมหลุดแล้วยังไงครับ โลช็อตเรียบร้อย 2-0 มันต้องแบบนี้ โอ้โหไม่ใช่เกมแรกแม่งอะไรก็ไม่รู้งงมากเลย เฮ้ยเข้าวนเลวินโอ้โหยืนนิ่งเลยสัตว์ไม่ตามเลย โดนไหมเนี่ยเอ้ยอย่าพึ่งโดนใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะ ใจเย็นนะอย่าพึ่งนะ แฮร์รี่เคนไปหลุด ยังไม่หลุดเท่าไหร่ ยกดิ โหจ่ายแบบเคนตัวจริงเรียบร้อย 3-0 โอ้โหนี่มัน killer pass เคนนี่หว่า นี่มันเควินเดเคน ปุ๊บ ยกโอ้โหอย่างเหนือ ถึงก่อนแล้วยิงลอดขาประตูอีกถือว่ากู้หน้าได้บ้างจากเกมแรกนะครับ กูว่าถ้าตรงกรอบสักครั้งหนึ่งอะโดน แน่นอน แม็กเอ้ยเหยียดเคเซฟว่ะ เดี๋ยวโอ้เล่นอย่างนี้เลยเหรอ ได้ เล่นอย่างนี้ก็ได้ไหมได้ครึ่งแรกยิงกัน4ประตูเลยฮะเอาจริงไอ้นักเตะเขาอะถ้าแบบได้ง้างแบบตรงกรอบไอ้นอกกรอบสักลูกหนึ่งอะโดนนะ บอกเลยว่าโดนนะ นี่จะโดนหน่อยอ่ะ นี่ หลุดแน่นอนเคนเป็นคนเปิดเนี่ยนี่ไงแฮร์รี่เคน ฮอยแบกฮอยเบิร์กเรียบร้อย 4-1 โอ้โห แฮร์รี่เคนนี่แม่งเหมาะจริงเหรอเหมาะ playmaker จริงเหรอเฮ้ยเดียโก้โจต้า เดียโก้ ซ้ายอีกจุดสัตว์ เออเสา อ้าว เอ้ยเย็ดเก้ประตูมันเอาเองวะ โอ้โหนั่นแหละนั่นแหละ ทัมมี่เปิดเป็นหลุด เอาอะไรอ่ะ อ๋อฟาวเนี่ย เอ้ย คาวาเลวินเข้ามาว่ะ โอ้โห ลำหน้าเฉยมาแล้วกิสมันยก ไออีบา เดี๋ยว เอ้ยเย็ดเคคาวาเลวินเอาเลยเอาแล้วนะ โจต้าวิ่งหน่อยนั่นแหละนั่นแหละ ดีโอโก้โจต้า ทัมมี่ <laughs> ประตูเป็นอะไรครับเดี๋ยวประตู โอ้โหสาเซฟลงกันได้ ก็ยิงขวา ไอ้เอ้ย ล้มผิดฝั่งครับคลิปนี้ถือว่าเท่าทุนเกมแรก 4-0 ใช่ไหมสัตว์เกมนี้กู 5-1 มิลเนอร์ เดี๋ยวส่งไม่ตรงอีกแล้ว <laughs> โอเคจบ ถือว่าเท่าทุนนะเกมนี้มี10ประตูเลยทีเดียวเฮ้ยคลิปนี้มี10ประตูเลยแล้วก็ถ้าดูมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าบายครับผม